สวัสดีค่ะ วันนี้ควงตะหลิวพาทำข้าวราดหน้าหมูกระเทียมนะคะ ก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อน รอน้ำมันร้อนก่อนแล้วเราก็เอากระเทียมลงไปเจียวนะคะสำหรับหนึ่งพอชั่นเนี่ยหนึ่งจานข้าวราดหน้าหมูกระเทียมจานเดียวเนี่ย ที เค ใช้กระเทียมเยอะมากเลยเพราะว่าชอบทานกระเทียมใช่ไหม เราก็ใส่เข้าไปเลย หกเจ็ด กลีบนะคะ อันนี้กระเทียมจีนนะ มันก็จะหัวใหญ่นิดนึง ก็เจียวไปเรื่อยๆนะคะ พอรอให้เขาเหลืองแบบ เหลืองอมน้ำตาลอะ เหลืองประมาณเนี้ย นะ แล้วเราก็แยกตัวกันนะคะ เอาเขาไปแยกตัวกันระหว่างกระเทียมกับน้ำมัน เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาน้ำมันมาผัด แล้วเดี๋ยวพอผัดไปได้ผัดหมูไปได้ครึ่งทาง เราก็จะเอากระเทียมเนี่ยลงไปรวนอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ อันนี้ ที เค ใช้ น้ำมันเดิมเนาะที่เราเจียว กระเทียมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาหมูลงไปผัดให้ ให้สุกประมาณสักครึ่งทาง นะ พอสุกได้ประมาณครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันเลย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก มีสามสี่ มี เอ่อ สี่อย่างนะคะ เริ่มต้นด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อน นี่กล้องสั่นเมื่อกี้ลูกชายมาเตะขาตั้งกล้องนะเนี่ย แล้วก็ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนนะคะ น้ำมันหอยอีกหนึ่งช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมอีกหนึ่งช้อน ทีนี้เนี่ย ที เค เห็นว่าเราใส่ของเค็มไปด้วยกันทั้งสามช้อนใช่ไหม เราก็เลยเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกประมาณสักครึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ให้เขาเข้าเนื้อหมูสักแป๊บหนึ่ง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น ที เค จะเอาผักชี อันนี้เป็น optional นะ พอดีเราชอบ เราก็เลยเอาผักชีเนี่ยลงไปผัดกับตัวหมูด้วยนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวที่เราแยกเอาไว้เมื่อกี้ก็เอาลงไปรวน เอาไปผัด คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเป็นอย่างดี เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ ณ จุดนี้เนี่ย คือ ที เค จะทานกับ ปกติเราชอบทานกับไข่ดาวนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วหิวมาก หอมมาก ขอบอก เออ นี่โรยพริกไทยด้วย เสร็จแล้วก็จะทานกับไข่ดาวก็ได้นะคะ แต่ว่า ที เค ไม่ทำขี้เกียจ แค่นี้แหละ คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันก็ตักเสิร์ฟโรดโปะข้าวกินอร่อยมาก นะ แล้วก็เนื้อหมูเนี่ยจะใส่เป็นหมูก็ได้ ไก่ก็ได้ จะทำอะไรก็ได้กุ้งกระเทียมยังได้เลยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองมาทำกุ้งดูซิว่าสูตรนี้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูภาพใกล้ๆกันดีกว่าว่าน้ำลายจะไหลไหม ดูค่ะดู ตาย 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 เอาจมูกเข้ามาใกล้ๆเรามาช่วยกันดมหน่อย เป็นไงกลิ่นกระเทียม <sighs> ตาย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  อร่อยมาก สูตรนี้ไปทำทานกันให้ได้นะคะ แนะนำมากๆนะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook กับ Instagram ของ ที เค ด้วยนะคะ คุณแม่แต่งหน้า คุณแม่เลี้ยงลูก แล้วคุณแม่ก็ทำอาหาร ช่องนี้มีหลากหลายให้ได้ดู แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ